วิดีโอคอลนะ ปรากฏว่าคนไข้อยู่กรุงเทพหมอก็เลยว่าอ้าวอยู่กรุงเทพเหรอคะไปทำกับอาจารย์รัศภูมิได้เลยค่ะ <laughs> หมอก็จะบอกตรงๆเนาะว่าหมอเรียนกับอาจารย์เทคนิคอะไรต่างๆ วิธีที่หมอทำเป็นสิ่งที่อาจารย์สอนมาอีกทีนะคะหมอก็แค่ทำหน้าที่ <laughs> ทำแบบที่อาจารย์สอนมาใช่ไหมใครอยู่ที่ไหนนะคะ ย้ำอีกทีนะคะคลินิกหมอไม่ได้เป็นคลินิกที่ดีที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์เยอะแยะมากมาย หมอก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เรียนมากับอาจารย์เดียวกันดังนั้นสิ่งที่หมอแนะนำไปนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันที่หมอแนะนำไปแต่ละจังหวัด อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเครือใหญ่ๆ เวลาฟิลเลอร์โบท็อกเวลาเราซื้อจากบริษัทนำเข้าเนี่ยแต่ละปีเขาก็จะมีถ้วยรางวัลมีใบประกาศให้ใช่ไหมเราซื้อแบบถูกกฎหมาย เวลาเราไปงานเราก็จะเห็นนะอ๋อคลินิกนี้มารับรางวัล เราก็จะเห็นกับตาว่าอ๋อคลินิกเนี้ยเขาสั่งของแท้เหมือนเรานั้นหมอจะแนะนำที่มีข้อมูลจริงๆว่าเฮ้ยหมอมั่นใจจริงๆว่าที่เนี่ยเขาใช้ของแท้ แต่เรื่องเทคนิคการฉีดเนี่ยต้องไปคุยเองดังนั้นไม่ต้องแห่มา <laughs> ไม่ต้องมาทำที่หมอนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ถามมาได้แล้วหมอจะแนะนำไปนะคะ สิ่งที่หมอเตือนไปเพราะว่า มันเยอะมาก มันโดนของปลอมมาเยอะมาก แล้วคนไข้แบบ ไปจ่ายเงินน่ะอะสมมุติโบท็อกปลอม100 U 1,900ถ้าแบบฉีดกับเครือใหญ่ๆที่เขาทำโปรโมชั่นอาจจะขึ้นมา 3-4 พันเนี่ยราคามันต่างไม่กี่พันเราจะไปฉีดของปลอมทำไมใช่ไหมของจริงมันมีให้ฉีดแล้วมันก็ไม่ได้แพงโบท็อกแท้ถูกๆมีนะคะแต่ต่างจังหวัดนี่อาจจะราคาสูงแบบหมอนะเพราะว่าหมอก็ไม่ได้ซื้อล็อตใหญ่อะไรแบบเขานะคะหมอก็ต้องมีค่า fixed cost ค่าเช่าค่าเงินเดือนค่าพนักงานอะไรต่างๆมันต้องบวกลงไปนะคะไม่งั้นเราจะทำงานไม่ได้นะคะ